มาดูกันนะครับ ไอ้ที่ไปขัดโคมไฟ เหลืองโคมไฟหมองคู่ละ500คู่ละ1,000นะครับ เราจะ ใช้ นี่ครับ Magic Clean ขวดเขียว ซื้อได้ตามสะดวกซื้อทั่วไป69 บาทนะครับ นี่นะฮะคราบนะฮะ ดูนะฮะ ไหลออกมาสีเหลืองเลยฮะ ไม่ต้องไปจ่าย1,000 500นะครับ ไม่ต้องไปจ่าย1,000นะฮะ500นะฮะให้มันหลอก ดูนะครับ ไหลมาเลยฮะยังไม่ได้ทัน เช็ดเลยนะฮะ ใสแจ๋วเลยนะฮะ Magic Clean ขวดเขียวนะฮะขจัดคราบไขมันนะฮะ นะฮะ ไหลเป็นคราบเลยครับ แล้วก็เอาทิชชู่เช็ดหรือใช้ผ้า สะอาดเช็ดนะครับ ดูนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ไปคาแคร์มันหลอตัง1,000 500นะฮะ ทำเองได้ที่บ้านนะ69 บาท ขัดได้ไม่รู้กี่พันเที่ยวนะครับเนี่ย69 บาท แชร์กันไปครับแชร์กันไป ดูฮะสายวิ่ง